สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ พื้นฐานนะสำหรับคนที่เกิดในเดือนมีนาคม ประจำเดือนพฤษภาคม พศ 2565 นะคะ การดูดวงนี้จะเป็นการดูดวงอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะที่นี้นะคะ ดึงพลังงานด้านดีด้านบวกของหมอไปน้อมรับแต่สิ่งดีๆไปสิ่งที่หมอบอกนะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ ขอให้บุญสัมพันธ์กับหมอนะคะ เข้ามาพบเจอในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆพลังงานที่ใช่ไปเนาะในวันนี้จะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินชีวิตคู่คนที่มีครอบครัวนะคะ คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนโสดสนิทนะคะ สุขภาพร่างกายว่าเป็นอย่างไรบ้างมีโชคในด้านไหนเรื่องการเงินนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ ขอหมอเปิดไพ่สักครู่นะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ น้อมรับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะที่หมอบอกค่ะ ขอหมอเปิดไพ่สักครู่นะ ในไพ่ขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานอันดับแรกสิ่งที่หมอจะเตือนต้องย้ำคิดย้ำทำนิดนึงในไพ่ขึ้นมาอย่าใจร้อนหรืออารมณ์ผีผามวู่วามนะคะ ในไพ่เนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ มีความเครียดความกังวลเรื่องงาน ถ้าเกิดว่าใครที่ทำโปรเจกต์งานอะไรยังไม่ผ่านเนี่ยไปบอกกล่าวไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพระพุทธรูปที่เราเคารพนับถือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือเนี่ยแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ประสบความสำเร็จขอด้วยจิตที่บริสุทธิ์ที่หมอบอกนะคะอย่าเขาเรียกอะไรย้ำคิดย้ำทำอย่าอารมณ์ร้อนหรือใจร้อนอย่าผีผามในช่วงนี้ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและจะประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่จะได้อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ มาดูด้านในคนที่มีคู่มีครอบครัวในบางกรณีเนี่ยคู่ของเราอาจจะจ้องจับผิดหรือดูพฤติกรรมของเราแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่งตัวดีขึ้นดูสวยหล่อหรือบางคนบางกรณีเนี่ยเกิดการเจ้าชู้นอกใจอาจจะคบมีกิ๊กมีกั๊กได้ในไพ่ขึ้นมาให้ระวังไว้นิดนึงค่ะอย่าเผลอใจกับเรื่องอารมณ์หรือความวู่วามในไพ่ขึ้นมาอาจจะทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาในครอบครัวตามมาได้บั้นปลายชีวิตสิ่งที่หมอบอกนะคะสำหรับคนที่โสดไม่สนิทเนี่ยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยความรู้สึกคิดไต่ตองมารักๆเลิกๆหรือบางกรณีเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวสักพักนึงพออยู่ได้สักพักมีความรู้สึกหงุดหงิดใจความกังวลกลัวไม่แท้กลัวสิ่งเจอสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ใช่ก็เลยทำพฤติกรรมเหมือนว่าจะบอกในไพ่คันนี้เหมือนผีเข้าผีออกก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะเป็นความรู้สึกกดดันตัวเองด้วยสิ่งที่หมอบอกถ้าเกิดเราทำตัวดีเราพฤติกรรมดีเราก็จะเจอสิ่งดีๆตามมาบางคนบางกรณีเนี่ยอาจจะไปขอพรไหว้กล่าวหรือบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นการขอพรพอสิ่งที่หมอบอกคุณจะประสบความสำเร็จเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันนะคะแต่ต้องใช้ระยะเวลาอย่าใจร้อนหรือวิ่งตามใครสิ่งที่หมอบอกนะมาดูสำหรับคนที่โสดสนิทเนี่ยไพ่ขึ้นมา ถ้าคนเดินทางท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศคุณมีโอกาสพบรักแท้หรือเจอชาวต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ ในไพ่ใบนี้นะ มีโอกาสพบรักในด้านการท่องเที่ยว การพักผ่อนหย่อนใจนะคะ มันเจอแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันปุ๊บเราไม่ทันตั้งตัวก็ได้ บางคนเลิกลากันไปแล้วเป็นปีเป็นแรม หรือว่าบางคนเสียชีวิตไปแล้วในบางกรณีคนรักจากลาตายจากกันและไล่ไพ่ลักษณะประมาณนี้คุณอาจจะเปิดใจหรือว่าไม่คิดว่าจะเปิดใจสุดท้ายเจอคนที่มันใช่หรือศีลเสมอกันเข้ามาก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะ มาดูในด้านของคนที่ ในเรื่องของการงานนะคะ การงานผ่านไปแล้วเรื่องการเงินนะที่หมอบอกค่ะ อะไรที่เราติดขัดเนี่ยบอกเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึง อะไรที่มันไม่ได้มาง่ายๆ มันจะง่ายได้มากขึ้นนะคะหมั่นเติมน้ำมันตะเกียงนะ ถวายแสงเทียนกับพระพุทธรูป หรือว่าถวายแสงเทียนกับวัดวาอารามก็ได้นะคะ เป็นการปฏิบัติสิ่งดีนะ แสงเทียนหรือว่าหลอดไฟที่หมอบอกนะคะ ให้เป็นคู่เนาะ2 4 6 8นะคะ ถวายได้เลยที่หมอบอกมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา แต่ถ้าเกิดบางคนบางกรณีเนี่ยเสียญาติผู้ใหญ่ไปแล้ว ครอบครัวคนในครอบครัวเป็นได้ทั้งคนรักนะคะ ในไพ่ขึ้นมาคนรักเพื่อนสนิทเนี่ยอุทิศส่วนบุญกุศลใส่บาตรพระอุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรของตัวเราก่อนแล้วก็ให้ คนที่เราล่วงลับไปแล้วนะคะ เป็นคู่ชีวิตเราก็ได้ในบางกรณีเกิดมาที่หมอบอกอาจจะมีอุบัติเหตุในด้านความรัก คนรักจากลาลักษณะประมาณนี้นะคะทำบุญใส่บาตรหมั่นนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมและขอพรในสิ่งที่เรามุ่งหวังในเรื่องการงานที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ ในเรื่องการเงินถ้าติดขัดอะไรอยู่ในช่วงนี้ ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ เขาเรียกว่าการดูแลตัวเองเนี่ยย้ำคิดย้ำทำในการใช้เงินนิดนึง ถ้าเกิดเราใช้เงินมากใช้เงินเปลืองเราต้องลดค่าภาระต่างๆ ให้น้อยลง หมายถึงสิ่งใดที่ไม่จำเป็นตัดออกการเงินจะได้ไม่รั่วไหลนะคะ จะได้มีเงินใช้ไม่ขาดมือจะได้ไม่ต้องเป็นภาระหนี้สินใครเนาะที่หมอบอกนะคะ ด้านสุขภาพอาจจะเป็นคนที่กังวลนอนไม่หลับวิตกกังวลนอนน้อยหรือคนที่เดินทางขับรถขับลาเนี่ยต้องเขาเรียกอะไรหมั่นนวดมั่งนะคะ หรือว่า คลายเส้นบ้างบางทีอาจจะเป็นตะคริวได้ในการขับขี่ยวดยานพาหนะระวังไว้นิดนึงนะคะ ด้านสุขภาพร่างกายเนาะที่หมอบอกนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะปลดหนี้หมดสินค่ะหมั่นปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระและคุณจะสำเร็จสมหวังทุกประการ ขอให้มีโชคมีลาภเข้ามาโชคลาภอาจจะได้มาจากสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ที่หมอบอกหรือคนรักให้โชคคนที่จากลานะคะหมั่นปฏิบัติทำบุญกรวดน้ำให้เขานิดนึงนะ จะได้ผลบุญนี้หนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จทำอะไรอย่าใจร้อนอย่าผีผามนะคะ ที่หมอบอกนะย้ำคิดย้ำทำหน่อยค่ะ ระวังเรื่องการผิดศีลการมีชู้การนอกใจนะคะ เตือนไว้นิดนึงนะ ขอให้ทุกคนมีแต่สุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ หยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้เจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะ หมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ บุญรักษาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ